ยังไม่จบนะครับ กระต่ายพรรณนิภาโพสต์ออกมาใน Facebook ล่าสุดนะ ไม่รู้เจ็บแค้นอะไรผัวเก่าหรือเปล่านะ ลั่น น้องคนเดียวเลี้ยงเองได้ ไม่จำเป็นต้องไปขอตังค์เขา เป็นข่าวเศร้าต้อนรับปี 2567 เลยทีเดียวนะครับสำหรับการปิดฉากชีวิตคู่ไปอีกคู่หนึ่งสำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งอินดี้กระต่ายพรรณนิภา และครูไพบูลย์แสงเดือนเจ้าของค่ายเพลงและยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวของกระต่าย หลังจากที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 3 ปีโดยประมาณ ซึ่งเรื่องราวความรักของทั้งคู่ต้องยอมรับว่าประชาชนให้ความสนใจและจับตามองกันทีเดียวเพราะก่อนหน้านี้เปิดตัวเป็นคู่ชีวิตกันทั้งคู่เนี่ยนะครับต้องผ่านมรสุมชีวิตมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของภรรยาเก่าอย่างเอ๋มิลาภรรยาที่อยู่กินกันมาและมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนต้องเลิกรากันไปและถึงขั้นฟ้องร้องแต่สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงด้วยดีล่าสุดเนี่ยนะฮะกระต่ายได้โพสต์ภาพคู่กับลูกชายพร้อมระบุแคปชั่นว่าลูกคนเดียวเลี้ยงเองได้ไม่จำเป็นต้องขอเงินเขาเหมือนที่ออกข่าวเลยพร้อมอีโมจิน้ำตาคลอซึ่งแฟนๆก็ไปให้กำลังใจว่าสู้ๆนะกระต่ายสู้ๆนะกระต่ายในขณะเดียวกันฝั่งของอาจารย์ไพบูลย์ก็โพสต์ภาพอยู่ในยิมพร้อมแคปชั่นหากเธอกล้าจะรักฉันนั้นจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ติด #Open คนผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยแหละฮะดูสิครับแต่นะผมแค่ติงอย่างหนึ่งทำไมดูอาจารย์ไพบูลย์ไม่ค่อยเศร้าเลยวะหรือว่าไม่แสดงออกว่าเศร้าก็ไม่รู้